ส่วนในปี
ปี 69
2569 นั่นน่ะอันเนี้ยเป็นปีที่เราจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการ ซึ่งในแผนแล้วเนี่ยเราจะมีการเพิ่มทุนถึง 5,000 ล้าน สายการบินนกแอร์เองเนี่ยเพิ่งมีการสั่งซื้อ Boeing Max รุ่น Max 8 ไปประมาณทั้งหมด 6 ลำ ในปีหน้าเนี่ยเมื่อระบบทั้ง 2 ระบบของสายการบินนกแอร์เองเนี่ยการบินไทยเนี่ยเชื่อมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดการ interline ผู้โดยสารต่อ flight ได้อย่างง่ายขึ้น แล้วเราก็จะมีการขยาย base ไปอยู่ที่สุวรรณภูมิ
หลังผ่านพ้นวิกฤตโควิด สายการบินนกแอร์มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง และมีการแก้ไข pain point ของ NOKAIR ยังไง วันนี้ชวนมาพูดคุยกับคุณวุฒิภูมิ จุฬางกูร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณวุฒิ
สวัสดีครับพี่หลินครับ
ค่ะ สายการบินนกแอร์ชื่อนี้ก็ยังอยู่กับคนไทยอยู่นะคะ หลังจากที่ทางนกแอร์เนี่ยได้เข้าแผนฟื้นฟูกิจการ ตอนนั้นเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนโครงสร้างยังไงคะ
ครับก็เรามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโครงสร้างของ fleet ของเครื่องบินของเราสายการบินของนกแอร์เองเนี่ยครับเรามี
อืม
fleet ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินใบพัดนะครับ ATR
อืม
หรือว่าเครื่องบินบอมบาเดียหรือว่าเราเรียกว่า Q400 แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเครื่องบินเจ็ตลำใหญ่เป็นรุ่น
อืม
Boeing 737-800 ภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการของเราเนี่ยเราปรับเปลี่ยนชนิดของเครื่องบินนะครับให้ลงมาเหลือเป็น
อืม
single fleet ก็คือเหลือเพียงแค่
อืม
Boeing 737-800 แล้วส่วนของ ATR กับ Q400 เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินที่ไม่สามารถสร้างรายได้ให้สูงกว่ารายจ่าย
อืม
เราจึงทำการค่อยๆทยอยเอาออกไป อันนี้เป็นตัวการปรับโครงสร้างเรื่องของ
อืม
fleet ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็มีการปรับโครงสร้างของสัญญาเช่าต่างๆ สัญญาการดำเนินงาน สัญญาเช่าเครื่องบิน สัญญา operate กับ partner ต่างๆ เรา สัญญาตัวไหนเนี่ยที่ไม่สามารถก่อให้เกิดรายได้มากกว่ารายจ่ายแล้วเนี่ยเราก็ขอเจรจาลดไม่ได้ เราก็เปลี่ยนซัพพลายเออร์เปลี่ยนซัพพลายเออร์ไม่ได้
อืม
เราก็กลับมาทำของเราเอง นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโครงสร้างองค์กรทางด้าน hierarchy ต่างๆของ organization จากเดิมที่มี 13 ขั้นเนี่ยเราก็พยายามลดลงมาเหลือประมาณ 4-6 ขั้น แล้วแต่แผนก พนักงานตอนนี้นะครับตอนช่วงโควิดนะครับรวมเอาซอสแล้วประมาณอยู่ที่ 1,700 นะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ
อืม
1,400 คนครับ
แล้วธุรกิจการบินเนี่ยเห็นว่าเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้ว จากนี้เนี่ยไตรมาส 3-4 NOKAIR จะมีทิศทางยังไงบ้างอะคะ
ครับแน่นอนครับภายใน Q3 แล้วก็ Q4 ไตรมาส 3 และก็ไตรมาส 4 ปีนี้นะครับเราคาดว่าผลประกอบการเนี่ยจะดีกว่าครึ่งปีแรกอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเรามีการเพิ่มจำนวนของเครื่องบินในส่วนของ Q3 เนี่ยช่วงนี้เนี่ยเราเอาเครื่องบินเนี่ยประมาณ 5 ลำเนี่ยไปซ่อมเมื่อถึง due overhaul ต่างๆในต่างประเทศแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยภายในเดือน 10 เดือน 11 เนี่ยเราจะทยอยเอากลับเข้ามาบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากอัตราการ
อืม
utilization และก็จำนวนเครื่องบินเนี่ยเราจะเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีรายได้ตัวอื่นๆ
อืม
จากการที่เปิดเส้นทาง route ใหม่ๆ อย่างประเทศอินเดียเองนะครับเมืองของมุมไบเนี่ย
ค่ะ
เราจะเริ่มบินวันที่ 27 ตุลาคมนี้แล้วเราก็จะมีเมืองใหม่อื่นๆ
ค่ะ
เช่นประเทศญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในเมืองจีนอีก 4 จังหวัดเพิ่มขึ้นมาจำนวนเครื่องบินของสายการบินนกแอร์เองเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่
ค่ะ
14 ลำนะครับซึ่งในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 ลำที่ใช้ได้อยู่นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเรานำเครื่องบินต่างๆเนี่ยออกไปซ่อม overhaul ต่างๆนะครับโดยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์ก็แผนในปลายปีนี้นะครับในจำนวนของการเพิ่มจำนวนเครื่องบินนะครับในช่วงของ high season ของประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นหน้า low season ของกลุ่มสายการบินทางด้านเยอรมันเราก็จะเอาเครื่องบินเข้ามาเนี่ยขอเช่าระยะสั้นประมาณสัก 6 เดือนซึ่งเป็นหน้า high season ของประเทศไทยหลังสงกรานต์เนี่ยเราก็เอาเครื่องบินคืนเขาพอเขาเข้าสู่หน้า summer เป็นช่วง peak ของเขาเราก็จะทำแผนอย่างเงี้ยทุกๆปีเรื่อยๆซึ่งปีนี้เราเล็งไว้ว่าประมาณ2ลำ
ค่ะ อ๋อ
คงต้องอิงจาก positioning ก่อนนะครับว่านกแอร์ก็ยังเป็นสายการบิน low cost อยู่แต่เราจะพัฒนาเปลี่ยนตัวของเราให้เป็นมีความพรีเมียมมากขึ้น
อืม อืม
และเราจะไม่ไปลงไปแข่งขันกับสงครามราคา
อืม
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยภายใต้การดำเนินงานภายใน3ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเพิ่มเส้นทางใหม่ๆยังต่างประเทศมากขึ้นเพื่อเพิ่มการ
อืม อืม
utilization ของเครื่องบินในตอนกลางคืนจากเดิมที่นกแอร์ทำได้อยู่ประมาณ
อืม
10.5 ชั่วโมงต่อวันต่อลำเราจะเพิ่มให้ได้เป็น13ชั่วโมงต่อลำต่อวันโดยการใช้เครื่องบินตอนกลางคืนให้ได้เจาะเส้นทางใหม่ๆที่เราเจรจาไว้กับพันธมิตรกับสายการบินอื่นต่างๆเป็น
อืม อืม อืม
feeder ของผู้โดยสารให้กันและกันไม่ใช่เฉพาะว่าเรื่องของ Network ที่เราจะทำนะครับหรือว่าพันธมิตรกับสายการบินนอกจากนั้นแล้วเรายังมี partner อื่นๆที่เป็นพันธมิตรด้านอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Entertain ที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยไปถือหุ้นใหญ่อยู่
อืม
ต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการทำกิจกรรมหรือทำโครงการ ร่วมกันต่างๆเพื่อช่วยการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยโปรโมทของสายการบินนกแอร์ภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
อืม แล้วเรื่องของจุดบินใหม่ในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
NOKAIR เน้นไปที่ประเทศไหนบ้างเป็นหลัก
อย่างแรกเลยก็คือประเทศญี่ปุ่น 2 อินเดีย
อ่า
3 ประเทศจีนนะครับเราคงโฟกัสอยู่ที่3ประเทศนี้เป็นหลักก่อนแล้วส่วนของปี68หรือ69เนี่ยเราคงมองประเทศอื่นๆมากขึ้น
จีน ค่ะ ค่ะ อืม
เข้าไปอีกโดยเฉพาะในโซนของ AEC ของเรา ในปี 2568 นั้นเนี่ย เราจะมีการเพิ่มเครื่องบินอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเราวางแผนไว้ตามแผนฟื้นฟูเนี่ยในปีหน้าเนี่ยเราพยายามเอาเข้ามาเพิ่มอีก6ลำ
อืม
อันนี้ไม่รวมกับ Boeing Max 8 นะครับที่เป็นลำใหม่ซึ่งอันนั้นเราวางออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว6ลำซึ่งจะสามารถ
อืม อืม
delivery ได้เข้ามาประเทศไทยเนี่ยประมาณ 4-5 ปีข้างหน้าแต่ระหว่างนี้เนี่ยเราต้องหาเครื่องบินจากสายการบินไหนที่เขาปิดกิจการ
อืม อืม
หรือว่าหมดสัญญาเช่าเครื่องบินแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ได้เช่าต่อเราก็จะวิ่งเข้ามาเสริมทับช่วง4ปีนี้ไปก่อนก็คือ
อืม
โดยปีหน้าเนี่ย6ลำ
อืม
แล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยวิ่งเข้ามาอีกประมาณสัก2ลำจากการเช่าระยะสั้นที่ผมได้เรียนตอนต้นจากสายการบินทางยุโรป
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับพวกนี้เป็นต้น
แล้วปีถัดๆไปจะเพิ่มขึ้นมาอีกไหมคะ
ส่วนในปี
ปี 69
2569 นั่นน่ะอันเนี้ยเป็นปีที่เราจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการ ซึ่งในแผนแล้วเนี่ยเราจะมีการเพิ่มทุนถึง 5,000 ล้าน เรามีแผนที่จะออกจากแผนฟื้นฟูเนี่ยในวันที่ 30 กันยายน 2569 ซึ่งในแผนนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการชำระหนี้ต่างๆ ซึ่งหนี้ต่างๆ ตรงนี้แล้วเนี่ยเราเหลืออยู่ประมาณเพียงแค่ 400 ล้านบาท
อืม
นะครับไม่รวมหนี้ของผู้ถือหุ้นอีกประมาณ 2,700 ล้าน ในตรงนี้เนี่ย 5,000 ล้านเนี่ยเอามาทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมีการ 1 คืนเงินกู้
อืม
นะครับที่เรากู้มาประมาณ 2,700 ล้าน
ค่ะ
2 นะครับเราเตรียมเงินที่ว่าจะใช้สำหรับการซ่อมใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะเป็น engine หรือตัว Airframe ของเครื่องยนต์เองของตัวเครื่องบินเอง 3 เราเตรียมเงินที่จะนำเงินจำนวนนี้ไปซื้อเครื่องบิน
อืม
ต่างๆ หรือว่าไปเช่าเครื่องบินกลับมาเพื่อเพิ่มศักยภาพของสายการบินนกแอร์เพิ่มขึ้นไปอีกครับ
อืม เมื่อกี้อยากให้คุณวุฒิเล่าว่าที่เรามีการสั่งซื้อ Boeing Max
ครับ
ตรงนี้เพื่อเราวางแผนอนาคตยังไงบ้างที่เราสั่งซื้อ6ลำเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้ครับสายการบินนกแอร์เองเนี่ยเพิ่งมีการสั่งซื้อ Boeing Max รุ่น Max 8 ไปประมาณทั้งหมด 6 ลำ ซึ่งเรามีการวางเงินมัดจำไว้แล้วประมาณ 200 ล้านบาท
อืม
นะครับในส่วนนี้เนี่ยเราวางแผนไว้ว่าอีก 5 ปีถึง 6 ปีเนี่ยตลาดการบินต่างๆ ภายในเอเชียอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องการเครื่องบินที่บินได้ไกลขึ้น ต้องการเครื่องบินที่ใหม่มีประสิทธิภาพ มีฟังก์ชันเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสาร เพื่อที่จะสู้กับสายการบินอื่นๆได้ ตรงนี้เราเลยมองไว้ว่าเป็น Boeing Max 8 นะครับและเราจะทำการบินไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลี
อืม
ประเทศญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งอยู่ใน area ประมาณ 6 ชั่วโมง จากกรุงเทพพวกนี้เราก็เล็งเอาไว้ที่จะเอาเปิดเข้ามาเข้าฝูง การร่วมมือต่างๆนะครับมันก็มาจากไอเดียก่อนนะครับว่าณตอนนี้ทุกๆสายการบินหรือทุกๆอุตสาหกรรมมักจะเอาเกี่ยวกับเทคโนโลยีเข้ามาช่วย อย่างล่าสุด Talk of the Town ตอนนี้ก็คือในเรื่องของ AI
อืม
นะครับผมจึงมีไอเดียว่าเราต้องพัฒนาแพลตฟอร์มในการจองตั๋วในการสื่อสารกับผู้โดยสารต่างๆ ในการสื่อสารกับไม่ว่าจะเป็นภายในองค์กรหรือว่าภายนอกองค์กร
อืม
ผมตั้งคอนเซปต์นี้ไปในลักษณะที่ว่าเราเรียกว่า Entertainment Platform เราจะไม่ยึดติดอยู่ว่าเราเป็นผู้ให้บริการขนส่งผู้โดยสารเท่านั้น
อืม อืม
จริงๆแล้วเรามี cargo รวมถึง เวลาคนเดินทางเนี่ยคนเดินทางมาเพื่อการท่องเที่ยว
อืม
การลงทุนธุรกิจเยี่ยมญาติต่างๆเนี่ย
อืม
พวกเนี้ยแพลตฟอร์มตัวนี้จะต้องตอบโจทย์ต่างๆ ซึ่งณทุกวันนี้เนี่ยเรามีโครงการตัวหนึ่งที่ทำร่วมกับสายการบิน1นะครับก็คือสายการบินที่ถือหุ้นเราสายการบินไทยเนี่ยแหละยังถือหุ้นสายการบินนกแอร์อยู่ประมาณ 10% นะครับเรามีโครงการที่จะทำโปรเจกต์ interline ร่วมกัน
อืม
เนื่องจากว่าณขณะนี้เนี่ยสายการบินไทยเองเนี่ยจำนวนเครื่องบินไม่พอเขาขาดเครื่องบินอยู่
อืม
แล้วก็นกแอร์เองเนี่ยก็มีตลาดภายในประเทศ อันนี้ Market Share เนี่ยมากกว่า 20% เป็นทุนรองรับอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยวางแผนไว้ว่าในปีหน้าเนี่ยเมื่อระบบทั้ง 2 ระบบของสายการบินนกแอร์เองเนี่ยการบินไทยเนี่ยเชื่อมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดการ interline ผู้โดยสารต่อ flight ได้อย่างง่ายขึ้น
อืม
นะครับแล้วเราก็จะมีการขยาย base ไปอยู่ที่สุวรรณภูมิ โดยเครื่องบินใหม่ที่เราเข้ามาเนี่ยเราจะไปประจำการที่สุวรรณภูมิด้วยบางส่วนที่สุวรรณภูมิบางส่วนที่ดอนเมือง
อ๋อ
พวกนี้เป็นต้น
อืม
พอเราจะ interline กับการบินไทยได้แล้วเนี่ยเราก็จะต่อยอดไปยังสายการบินอื่นๆที่สนามบินดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
อืม
รวมถึงปลายทาง
อืม
ที่เราบินไปถึงมันจะเกิดการ feed ผู้โดยสารซึ่งกันและกันของผู้โดยสาร
อันนี้เราจะเริ่มเห็นได้เมื่อไหร่อะคะ
อันนี้เราคาดว่าภายในปีหน้าครับ ในส่วนของ perception ที่ผู้โดยสารมองว่าสายการบินของนกแอร์เนี่ยมี pain point หลักที่ delay และไม่สามารถแก้ไขให้หายได้เดี๋ยวเราลองดูว่าในเดือนนี้เนี่ยอัตราการ delay ของสายการบินนกแอร์เนี่ยเหนือกว่ามาตรฐานโลกมาตรฐานโลกเนี่ย อัตราการ delay ไม่เกิน 25% คือมีอัตราการตรงเวลา on time และกัน on time performance เนี่ยอยู่ที่ 85% นี่คืออัตรามาตรฐานของโลกแต่ตอนนี้ขณะนี้เนี่ยสายการบินนกแอร์มี on time performance สูงถึง 90% นั่นหมายความว่ามีจำนวน
อืม
delay เนี่ยน้อยลงมากๆจากเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโอเคเรายอมรับเลยอยู่ที่ประมาณ
อืม
70-80 แต่ณวันนี้เนี่ยเราพัฒนาโดยการที่ว่าเรามีเครื่องบินที่ spare เข้ามาอยู่ว่างๆแต่ไม่ใช่ว่าว่างจอดนะ
อืม อืม
คือทุกๆ ครั้งเนี่ยทุกๆวันเนี่ยสายการบินนกแอร์เครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยบินอยู่ประมาณ 8 เที่ยวต่อวันดอนเมืองเชียงใหม่ดอนเมืองเชียงใหม่ไปเรื่อยๆ 8 ตุ๊บต่อวันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราลดลงมาเหลือประมาณ
อืม
4 ตุ๊บถึง 6 ตุ๊บเลข 2 ตุ๊บเนี่ยเราบินไปต่างประเทศทำให้
อืม
อัตราการใช้เครื่องบินของเราเนี่ยมีระยะเวลาหยุดพักมากขึ้น จึงส่งผลให้อัตราการ
อืม
delay เนี่ยน้อยลง แล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งคือเรานำเครื่องบินเก่าออกจาก
อืม
fleet ไปเรียบร้อยทำให้ต้นทุนทางด้าน
อืม
maintenance cost ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
สายการบินนกแอร์นะคะซึ่งก็เป็นสายการบินของคนไทยนะคะวันนี้เขากำลังจะเตรียมพร้อมที่จะออกจากแผนฟื้นฟูในอีก2ปีข้างหน้าแล้วก็ณวันนี้เนี่ยก็ได้เตรียมแผนเรื่องของการจัดหาเครื่องบินต่างๆแล้วก็รวมถึงการพัฒนาปรับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของหน้าบ้านหลังบ้านการเชื่อมต่อกับพันธมิตรเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยลื่นไหลไปได้เรื่อยๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวุฒิมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทาง InfoQuest ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ